สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกันเหมือนเดิมกับผมปาล์มสามบาทห้าบาทในช่วงของ Blues Today ครับ ที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามมาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆนะครับ ซึ่งก่อนที่จะไปติดตามเรื่องราวของโคพาเมอร์แล้วก็เรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง Suzuki ครับ จัดหนักจัดเต็ม มอบโบนัสใหญ่ให้ถึง สาม ต่อกับแคมเปญสุดพิเศษ ส่งท้ายปีครับ Suzuki Triple Bonus Deal ครับ ออกรถยนต์ Suzuki วันนี้สุดพิเศษให้สูงสุดถึง สาม ต่อ ดีลจัดเต็มแบบนี้ครับ เฉพาะวันที่ หนึ่ง ตุลาคมจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ใครสนใจก็สอบถามได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ขอบคุณทางเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับ สิงห์ยูสุเลมอนโซดา แล้วก็เรดเลมอนโซดา แล้วก็ตัวใหม่ล่าสุดครับ เป็นบ๊วยเลมอนโซดา มีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ ก็ใครอยากจะไปลองบ๊วยเลมอนโซดาครับ เฉดใหม่ของความสดชื่นที่แตกต่าง ก็ไปลองกันได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ ข่าวที่น่าสนใจครับ เริ่มกันที่เดอะซันรายงานว่าโคพาเมอร์เนี่ยจะไม่ได้เดินทางไปกับทีมชาติอังกฤษชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ในเกมที่จะพบกับยูเครนที่จะลงเตะที่ประเทศสโลวาเกียในช่วงค่ำวันพรุ่งนี้ แล้วก็ทางโคพาเมอร์เนี่ยจะเดินทางกลับมาอังกฤษมาอยู่กับเชลซีแทนครับ เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อห่อเลือดที่ต้นขาตั้งแต่เกมที่แล้วนะครับ ขณะเดียวกันก็มีรายงานว่าโคพาเมอร์เนี่ยเดินทางกลับมาที่อังกฤษกลับมาอยู่กับเชลซีเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนื่องจากลีคาสลีย์ครับผู้จัดการทีมชาติอังกฤษชุดเล็กเนี่ยไม่เสี่ยงจะใช้งานโคพาเมอร์ครับ โดยที่ลีคาสลีย์เนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์ครับก็บอกว่าผมคิดว่าเขาสบายดีในเกมที่จะเจอกับยูเครนแต่เราไม่เสี่ยงกับผู้เล่นคนใดเลยหากมีข้อสงสัยเพียงเล็กน้อยว่าพวกเขาจะพลาดเกมสำคัญในช่วงสุดสัปดาห์ เราจะส่งพวกเขากลับมาสู่สโมสรให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้จริงๆแล้วเนี่ยเราจะให้โคพาเมอร์อยู่กับทีมต่ออีกสักวันเพื่อดูอาการก็ได้ครับแต่เราไม่คิดว่านั่นเป็นเรื่องที่ถูกต้องส่วนนักเตะคนอื่นเนี่ยยังสบายดีแค่มีไข้และเป็นหวัดนิดหน่อยนะครับ ขณะที่ฟุตบอลลอนดอนก็รายงานว่ามิเคโลมูดริกครับยังเป็นเครื่องหมายคำถามว่าจะพร้อมลงเล่นในเกมพบกับอาร์เซนอลได้หรือไม่ ซึ่งฟุตบอลลอนดอนก็รายงานเพิ่มเติมครับก็บอกจากข้อมูล ที่ทีมแมวมองเชลซีวิเคราะห์เนี่ยมูดริก นะฮะเขาเชื่อว่านักเตะมีความสามารถมากพอในระดับที่จะคว้าบัลลงดอร์ได้ในอนาคตนะครับโอ้โหเอาเอาแค่ตอนนี้ก่อนดีกว่าฮะอย่าเพิ่งไปคิดถึงตอนหน้าเลยว่าจะได้บัลลงดอร์นะฮะ ขณะที่เบนจาคอบครับเขาบอกว่ามันให้ความรู้สึกเหมือนคริสโตเฟอร์เอ็นคูเนี่ยเป็นนักเตะใหม่ของเชลซีมันเหมือนเขาเพิ่งเซ็นสัญญากับเชลซีเพราะเขาได้รับบาดเจ็บตั้งแต่ช่วงแรกๆในช่วงปรีซีซั่นนะครับ ขณะเดียวกันมีรายงานว่าเชลซีในชุด ยู สิบหก เนี่ยเป็นแชมป์ระดับประเทศอีกครั้งครับหลังจากเอาชนะฟูแล่มไป สี่ศูนย์ ในเกมนัดสุดท้ายเมื่อวานนี้นะครับ ส่วน Daily Mail เนี่ยรายงานบอกว่าแหล่งข่าวใกล้ชิดกับสโมสรเนี่ย ของเชลซีเปิดเผยว่าท็อดโบลี่และเคลียร์เลคแคปิตอลคือหนึ่งในกลุ่มตัวแทนที่ต้องการยกเลิกมาตรฐานดับไฟตอนบ่ายสามโมงเนื่องจากพวกเขาเชื่อว่ามันเป็นโอกาสเพิ่มเม็ดเงินจากการถ่ายทอดสดกีฬาได้และทำให้สโมสรฟุตบอลมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นนะครับ ขณะเดียวกันฮะก็มีบทสัมภาษณ์ของโรเมลูลูคาคูครับที่ออกมาพูดถึงตัวเองนะฮะเป็น Daily Mail รายงานนะครับเขาบอกผมอยากจะให้ ตัวอย่างผู้เล่นใน เอ็น บี เอ อย่างเลบรอนเจมส์ครับคือใช่แหละว่าผมไม่ได้เป็นเหมือนเลบรอนเจมส์แต่ดูสิ่งที่เขารับมือกับเสียงวิจารณ์อย่างไม่สะทกสะท้านแล้วผมอยากจะนำความแข็งแกร่งแบบนั้นมาปรับใช้ให้เข้ากับตัวเองนะครับ ขณะเดียวกันฮะมีรายงานบอกว่าเอ็นโกโลกองเต้เนี่ยลงเล่น สิบเอ็ด นัดติดต่อกันรวม เก้าร้อยสี่สิบหก นาทีให้กับอัลอิติฮัดในซีซั่นนี้ทั้งที่กองกลางรายนี้ลงเล่นได้แค่ เก้า เกมรวม หกร้อยแปดสิบห้า นาทีให้กับเชลซีในซีซั่นที่ผ่านมานะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่น่าสงสัยเหมือนกันนะว่าเล่นกับเชลซีเนี่ยเล่นไม่ได้นะแต่พอไปเล่นกับอัลอิติฮัดนี่แกวิ่งปลอเลยนะสำหรับเอ็นโกโลกองเต้นะครับ ขณะที่โรมาโน่ก็รายงานบอกว่าเชลซีพร้อมที่จะขายเทรโบชลาบาออกจากทีมครับ โดยพร้อมที่จะขายในเดือนมกราคมนี้เลยนะครับ แล้วก็มีบาเยิร์นมิวนิกที่แสดงความสนใจ นอกจากนี้โรมาโน่ก็รายงานเพิ่มเติมครับบอกว่าเชลซีและชาโลบาเนี่ยเตรียมตกลงจะแยกทางกันแน่นอนในเดือนมกราคมนี้นักเตะเองต้องการลงเล่นให้บ่อยกว่าที่เป็นอยู่ครับซึ่งบาเยิร์นก็ต้องการตัวนักเตะไปใช้งานนะครับ แล้วก็มีรายงานว่าแม้การเจรจากับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยจะล่มไปแล้วครั้งหนึ่งในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาแต่ดีลของชาโลบายังเป็นที่สนใจสำหรับทีมดังจากบุนเดสลีกา อย่างไรก็ตามครับเชลซีและนักเตะเองก็ยังจะมองหาโอกาสในสโมสรอื่นๆด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ปิดท้ายจากฟุตบอลลอนดอนรายงานบอกว่ามีรายงานว่ามาริโซ โปเชติโนจะเซ็นสัญญากับนักเตะใหม่แน่ๆในเดือนมกราคมนี้นะครับก็เดี๋ยวดูว่าจะเป็นใครจะเป็นผู้เล่นในตำแหน่งกองหน้าหรือเปล่านะครับ อ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะฮะเรื่องราวของเชลซีก็ยังอยู่ในโหมดของทีมชาติข่าวก็อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ก็พยายามจะตามติดให้แต่ว่าข่าวทั้งหมดที่นำมาลงนี้ก็คือหมดแล้วจริงๆนะฮะแทบจะไม่มีข่าวอะไรแล้วนะครับ พอเป็นช่วงเบรกทีมชาตินี่โอ้โหข่าวนี่ ผมใช้คำว่ามันแทบจะ เงียบแล้วก็แทบจะหาไม่ได้เลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสัมภาษณ์นะครับ ขณะเดียวกันก็มีรายงานจากสปอร์ตเรื่องของบาร์ซ่ากับเอียนแมสเทนเมื่อวานก็รายงานไปแล้วนะครับแทบจะเป็นข่าวเก่าเลยที่เหลือนี่ผมพยายามเช็คให้ว่าโอ้โหไม่มีเลยฮะ เกลี้ยงเลยนี่ผมเช็คแบบ real time สดๆเลยตอนนี้แทบจะไม่มีอะไรเลยนะครับก็ น่าจะประมาณนี้ฮะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องปาล์มสามบาทห้าบาทด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ